ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพร คณะ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ตลอดจนถึง คณะศรัทธาญาติโยมคนใจงามน้ำใจบุญทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันพระ ขึ้น15 ค่ำ เดือน 5เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม โยมพ่อขาวแม่ขาวเราก็มารักษาอุโบสถศีลกันที่วัดอีกวันพระหนึ่ง คนโยมอุบาสกอุบาสิกาหลายๆท่านก็ตั้งใจมาทำบุญกัน ตั้งแต่เช้า เริ่มต้นด้วยการถวายทาน ก็คือถวายภัตตาหาร แด่พระภิกษุสงฆ์ภายในวัดอีสาน ซึ่งจริงๆวันนี้คุณโยมก็คงจะมีภาระธุระ หรือมีสิ่งที่จะต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน แต่ว่าสิ่งแรกที่คุณโยมอยากทำก็คือทำบุญก่อนในเบื้องต้น ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ทีนี้ก่อนที่ญาติโยมจะได้รับพรจากคณะสงฆ์ อาตมาภาพได้รับฉันทานุมัติจากคณะสงฆ์ให้เป็นผู้ แสดง สัมโมทนียกถา การกล่าวสัมโมทนียกถาก็ถือว่าเป็นการกล่าวถึงธรรมะ เพื่อให้คุณโยมได้เกิดความ เข้าใจ แล้วน้อมนำข้อคิดหรือสาระธรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้อาตมามีธรรมะสั้นๆเรื่องหนึ่ง เป็นธรรมะที่อยู่ในหลักสูตรของนักธรรมชั้นตรีคุณโยมที่เขาเรียนกัน พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่เรียนนักธรรมชั้นตรีเนี่ยก็คือพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่ท่านบวชเข้ามา ซึ่งเป็นผู้ใหม่ เช่นบวชเข้ามาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ7 วัน 9 วัน 15 วัน เดือนหนึ่ง 3 เดือนหรือ1 พรรษาเนี่ยก็จะต้องได้ศึกษาหลักสูตรเหล่านี้เรียกว่าหลักสูตรนักธรรมชั้นตรี ทีนี้มีธรรมะในส่วนของวิชาธรรมะ คือพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้า ว่าด้วยเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ สัปปุริสบัญญัติ จะมีอยู่ทั้งหมด3ข้อ3ประการด้วยกันคือ1ทาน 2ปัพพชา และ3มาตาปิตุอุปัฏฐานังหมายถึงการบำรุงบิดามารดา สัปปุริสบัญญัตินี้ไม่ใช่ข้อที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นมาคุณโยมแต่ว่าเป็น ธรรมะ หรือเป็น ข้ออรรถข้อธรรมที่เป็นสาระเป็นความดีที่ คนที่มีความดีเขาบัญญัติขึ้นมา ทีนี้ถามว่าคนที่มีความดีเนี่ยเราจะดูยังไงคุณโยมในทางพุทธศาสนาก็บอกว่าคนที่จะบัญญัติ ธรรมะแบบนี้ขึ้นมาได้ก็ต้องเป็นพระอริยบุคคลอย่างน้อยก็ต้องเป็นพระโสดาบันขึ้นไป เราจึงจะมั่นใจได้ว่าเวลาเราศึกษาธรรมะจากบุคคลเหล่านี้ ก็เป็นธรรมะที่เป็นของจริงนำมาปฏิบัติก็ปฏิบัติได้จริง เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของทาน ตรงนี้เราพูดกันเยอะมากคุณโยมพูดกันแทบจะทุกวันที่คุณโยมมีโอกาสเข้ามาที่วัดพระสงฆ์ก็จะพูดเรื่องของการให้ทาน การให้ทานหลักๆนั้นมีอยู่3คือหนึ่งเรียกว่า อามิสทาน หมายถึงการบริจาคสิ่งของที่ เราพอจะมีให้กับคนที่ไม่มีเช่นเราไปเจอคนตกทุกข์ได้ยากเขาต้องการเงินถ้าเรามีเราก็ให้เขา ก็คือให้เท่าที่เราจะให้ได้ไม่ใช่ว่าให้จนหมดตัวแล้วเราเกิดความเดือดร้อนอย่างนี้ถือว่าไม่ถูกต้อง ถ้าเขาต้องการข้าวปลาอาหาร ข้าวปลาอาหารที่คุณโยมมีที่คุณโยมหุงหาไว้แล้วเนี่ยถ้าพอที่จะแบ่งให้เขาได้ก็แบ่งไปอะไรแบบเนี้ย สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นการทำบุญด้วยอามิสทานหรือสิ่งของที่เรามี เช่น ถ้าหากว่า หน่วยงาน ต่างๆที่เขาต้องการข้าวของที่เป็นเครื่องบริจาค เช่นข้าวสารบ้าง หรือเป็นอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋อง พริก กระเทียมหอมอะไรพวกเนี้ย ถ้าบริจาคให้เขาได้เราก็บริจาคไปสิ่งเหล่านี้ก็จัดว่าเป็นอามิสทานทั้งสิ้น อย่างที่สองเรียกว่าธรรมทาน ธรรมทานหมายถึงการให้ความรู้การให้ธรรมะเช่นพระสงฆ์เป็นผู้แสดงธรรมเป็นผู้กล่าวธรรมอย่างตอนนี้อาตมาเป็นผู้กล่าวธรรมอยู่ก็ถือว่าเป็นผู้ให้ธรรมะ คนโยมที่เป็นผู้ฟังก็ได้บุญ ผู้ที่เป็นผู้แสดงก็คืออาตมาภาพก็ได้บุญเหมือนกันคือได้บุญทั้งสองฝ่ายนอกเหนือจากนั้นการให้ธรรมะที่เรียกว่าธรรมทานเนี่ยไม่ใช่หมายถึงธรรมะที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเดียว คุณโยมที่เป็นคุณครูก็ดีเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็ดี เวลาไปให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนั่นก็ถือว่าเป็นธรรมทานก็คือให้ความรู้ให้คนเหล่านั้นเขามีสติปัญญา สามารถที่จะเอาตัวรอดได้อะไรแบบเนี้ยเรียกว่าเป็นธรรมทาน และสุดท้ายในส่วนของทานเรียกว่าอภัยทาน ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญ ไม่มีทานไหนที่มีอานิสงส์มาก มีผลมากมากกว่าอภัยทานคุณโยม ถ้าเราโกรธใครก็ตามเราไม่ชอบใจใครก็ตาม จะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เราไม่ชอบก็ตามที เราต้องทำใจไว้เสมอว่าต้องอภัยทานเท่านั้นคือต้องให้อภัยถ้าเราทำได้ก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่อันนี้คือในส่วนของการให้ทาน หลักๆในส่วนของสัปปุริสบัญญัติข้อที่หนึ่ง ทีนี้ข้อที่สองก็คือปัพพัชชาคุณโยม ปัพพัชชาหมายถึงการบวช ถ้าพูดถึงเรื่องของการบวชคุณโยมหลายท่านก็อาจจะนึกว่าการบวชก็คือนำกุลบุตร ก็คือลูกที่เป็นผู้ชายเนี่ยเมื่ออายุครบ20ปีก็จะต้องนำกุลบุตรเหล่านี้เข้ามาอุปสมบทในพุทธศาสนาเพื่อสืบทอด จารีตประเพณีที่มีมาแต่โบราณหรือเพื่อให้กุลบุตรที่เป็นผู้ชาย ได้ แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ด้วยการบวชแบบนี้ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าการบวชนี้ หมายถึงการบวชสองแบบคือหนึ่งบวชกาย ที่อาตมาพูดไปในเบื้องต้นผู้ชายบวชได้ กับสองบวชใจคุณโยม บวชใจเนี่ยคุณโยมที่เป็น สุภาพสตรีเป็นผู้หญิงก็สามารถบวชได้ และคำว่าบวชนี้ในหลักของสัปปุริสบัญญัติ ท่านหมายถึงคำจำกัดความสามคำต่อไปนี้คือหนึ่ง อหิงสาหมายถึงความไม่เบียดเบียน สองสัญญมะคือความสำรวม และสามธรรมะหมายถึงการฝึกตน การบวชมันก็คือการไม่เบียดเบียนบุคคลรอบข้างเริ่มตั้งแต่ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นพระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรหรือเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามที่อยู่ในสังคมที่เราอาศัยอยู่เนี่ยถ้าเราไม่เบียดเบียนเขาความสุขมันก็จะเกิดขึ้น สัญญมะคือความสำรวมก็คือสำรวมระวังไม่ให้ใจของเราคิดไม่ดี เมื่อไรก็ตามที่เราคิดไม่ดีคุณโยมถ้าเราไม่มีการยับยั้งชั่งใจเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบของการกระทำเช่นการกระทำทางกายบ้างการกระทำทางวาจาบ้างอะไรแบบเนี้ยก็ต้องระมัดระวังและธรรมะก็คือการข่มใจการฝึกใจมันจะโยงไปในข้อที่สองถ้าเราใช้ธรรมะในส่วนของธรรมะคือการข่มใจเนี่ย ข้อที่สองคือการสำรวมระวังเนี่ยมันก็จะมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นก็คือเราจะไม่ประพฤติผิดด้วยกายวาจาใจแบบนี้นี่คือเรื่องของปัปปชาคือการบวชในลักษณะของสัปปุริสบัญญัติ และทีนี้สัปปุริสบัญญัติในข้อสุดท้ายก็คือมาตาปิตุอุปัฏฐานัง หมายถึงการบำรุงเลี้ยงดูบิดามารดา ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือ บุตรที่เป็นบุตรชายก็ดีเป็นบุตรสาวก็ดีก็จะต้องแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ที่มีต่อพ่อต่อแม่เพราะเราถือว่าผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเป็นบุพการีที่มีพระคุณมาก ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ในบ้าน พ่อแม่เป็นพรหมของบุตรน่ะ นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่เด็กหลายคนมักจะละเลยมักจะไม่เข้าใจในข้อนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็ต้องอาศัยคุณโยมที่เป็นพ่อเป็นแม่ หรือเป็นปู่ตาย่ายายเนี่ยคอยบอกคอยสอนเด็กเหล่านี้ว่า อย่าลืมบุญคุณของผู้ที่เป็นบุพการีก็คือผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ต้องเอาใจใส่คอยดูแลเมื่อเรามีเวลาเมื่อเรามีโอกาส ถ้าเราไม่ทำเนี่ยอาจจะสายเกินแก้ก็ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆของลูกที่จะต้องทำต่อผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ในลักษณะของมาตาปิตุอุปัฏฐานังเนี่ย ท่านก็บอกเอาไว้ว่าก็คือหนึ่งต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ สองต้องช่วยงานพ่อแม่ สาม ดำรงวงศกุลหมายถึงสืบสกุลเช่น ถ้าเรามีลูกชายไปแต่งงานกับ ครอบครัวอื่นที่มีบุตรสาวเนี่ยก็เป็นการสืบสกุลเพราะว่าผู้หญิงก็จะได้ใช้นามสกุลของผู้ชายอะไรแบบเนี้ยเรียกว่าเป็นการสืบสกุล สี่ทำตนให้เหมาะสมแก่การรับทรัพย์รับมรดก ก็หมายถึงว่า บุตรคนนั้นๆจะได้รับทรัพย์มรดกจากพ่อแม่เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆพ่อแม่จะให้ได้เลยท่านก็จะต้องดูก่อนว่าลูกคนนี้เด็กคนนี้มีความประพฤติเรียบร้อยดีงามไหม ถ้ามีความประพฤติไม่ดีนิสัยไม่ดีมันก็ไม่ควรที่จะมอบทรัพย์สมบัติให้ในทางกลับกันถ้าเขามีความประพฤติดีมีอุปนิสัยใจคอที่ดีคือเป็นลูกที่ดีนะคุณโยม แบบนี้พ่อแม่ก็สามารถที่จะมอบมรดกให้ และประการสุดท้ายก็คือเมื่อท่านตายไปแล้วหมายถึงบุพการีของเราพ่อแม่ของคุณโยมที่ตายไปแล้วเนี่ย ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่สิ่งสำคัญก็คือจะต้องทำบุญให้ท่าน อย่างเช่นวันนี้เป็นวันพระใหญ่ เราก็ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ บุพการีที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ตาย่ายายก็ถือว่าเราได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านโดยการเอ่ยชื่อของท่าน แบบนี้ ก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่ลูกมีต่อผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่อันนี้คือคุณลักษณะของสัปปุริสบัญญัติทั้งหมด3ข้อ3ประการที่อาตมาภาพ ได้พูดให้คุณโยมได้ฟังก็คือ1เรื่องของทาน2ปัปพชาคือการบวช การไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและ3มาตาปิตุอุปัฏฐานังคือการบำรุงบิดามารดาตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆก็ขอให้คุณโยมได้เอาไปเป็นข้อคิดเป็นแนวทางในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็จะเกิดประโยชน์ต่อไป เอาล่ะการกล่าวสัมโมทนียกถาในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา อาตมาภาพขออ้างอิงเอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ จงมารวมกันเป็นตบะเตชะพลวะปัจจัย น้อมนำอำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจะปรารถนาสิ่งอื่นประการใดก็ขอให้สำเร็จดังมโนมัยความปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญ